ครับ วันนี้ผมจะได้ อธิบายเรื่องของดีนะครับ เหนือนี้ไปไม่ได้ น้ำอันนี้ เป็นน้ำมนต์มาจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของปู่ศรีสุโธ ถ้าคนใดนับถือก็จะเจริญรุ่งเรืองปู่ศรีสุโธท่านเป็น ปู่พญานาคอยู่ใต้บาดาลนะครับ อันนี้ผมได้มานะครับ น้ำทุกน้ำถ้าเรานับถือ ถ้าเราเคารพเราก็จะเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ได้ทำไมผมถึงเอาน้ำปู่ศรีสุโธมา เพราะว่าในพิณผมมี ปู่ศรีสุโธอยู่ตลอดนะครับ และจะมีประวัติอีกยาวนานนะครับ ที่ผมจะเล่าให้ฟังมิฉะนั้นมือพิณทุกคนถ้าใช้เศียรของปู่พญานาคหัวปู่พญานาคนี้ต้องให้เคารพอย่าวางต่ำนะครับ แล้วจะได้ ดีดพิณเก่งนะครับ ต้องดูนะครับ เอาละครับจะไปเข้าเรื่องเสียงพิณนะครับ บางคนก็บอกอาจารย์หนุ่มทำไมลวดลายแท้ ปกติพิณมีสองสาย นะครับ แต่ผมทำเป็นสี่สายนะครับสี่สาย นี่นะครับ บางคนก็ถามว่าดีดยังไงดีดพิณสี่สาย มันอยู่ที่เทคนิคการดีดของเราทุกคนดีดได้หมดนะครับ คือผมเน้นมาสี่สายนี้ผมจะดีดไม่ให้เหมือนใครนะครับ ท่านเคยได้ยินแต่ชื่อว่าภูฐานประเทศภูฐานนะครับลายพิณของเขาฟังดูให้ดีๆนะครับ ผมทำพิณดวงนี้มาเพื่อเพลงนี้เพลงภูฐานแห่งนี้นะครับ ผมจะดีดให้ฟังนะครับ ทีนี้ก็มาอีสานนะครับ จากภูฐานมาอีสานนะครับสารเหมือนกันนะครับ ดีดผิดผิดถูกๆนะครับเป็นดีดตั้งนานนะครับมันก็ธรรมดานะครับ อันไหนดีก็ดูแล้วกันอันไหนไม่ดีก็อย่าเอาไปใช้นะครับเอาสิ่งที่ดีไปใช้นะครับโอเคครับ